เจริญธรรมสำนึกดีครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 27 สิงหาคม 2563 ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายสฤษดิ์ วิฑูรย์ ได้อนุญาตให้ชาวบ้านราชธานีอโศกเข้าพบ ณ ห้องเจ้าคำผง ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี เรื่องแรก ท่านถามถึงการย้ายเรือเอี้ยมจุ้นน้ำหนัก 60 ตัน และเรือกระแชงที่มีน้ำหนัก 6 ตัน อาดินดอนมุ่งมาจน ได้แนะนำทีมงานไร้ราคา ซึ่งประกอบด้วยญาติธรรมชาวอโศก และศิษย์เก่าสัมมาสิกขา ทีมงานโดยอาผ่านฟ้าแดนวิหาร ได้ตอบท่านผู้ว่าว่าจะย้ายเรือในวันเสาร์ที่ 29 และอาทิตย์ที่ 30 สิงหาคมนี้ โดยได้ประสานงานกับโยธาธิการจังหวัด ในเรื่องแผ่นเหล็กจำนวน 20 แผ่น ทราย 1 รถพ่วง และเครนสำหรับยกเรือทั้งสองลำ สำหรับเรือที่นำมาไว้ที่ศาลากลาง ท่านผู้ว่าจะทำให้มีรูปแบบ Cool Working Space ให้เจ้าหน้าที่มีบรรยากาศทำงานสบายๆ เหมือนอยู่ที่บ้าน เรื่องที่ 2 ท่านผู้ว่าบอกว่าเคยนั่งเรือด่วนจากวัดหลวงมาที่ราชธานีอโศก ท่านจะขอให้เรือไปลงที่แม่น้ำโขง ร่วมขบวนพาเหรดเรือในวันที่ 28 กันยายนนี้ เพื่อจัดแสดงต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในการทรงเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนครบ 1,000 ครั้ง ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านปากลา ตำบลนาโพกลาง อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี เรื่องที่ 3 ท่านให้เตรียมความพร้อมในช่วงฤดูฝนนี้ เรื่องที่ 4 ท่านจะขยายโครงการโคกหนองนาโมเดล โดยได้รับงบประมาณจากกรมพัฒนาชุมชนกว่า 2,000 แห่ง ท่านบอกว่าเพียงจ้างผู้รับเหมามาขุดอย่างเดียวคงไม่ได้ เพราะต้องปรับแต่งพื้นที่ให้เหมาะสม ท่านยังห่วงเรื่องเครื่องมือและคนที่จะมาทำ จึงส่งสัญญาณมาทางราชธานีอโศก ท่านผู้ว่ายังกล่าวคำว่าเจริญธรรม และยกมือไหว้ ก่อนที่จะกลับไปทำภารกิจต่อไป เจริญธรรมครับ